ออนไลน์ไม่ง่ายเลยในวันที่แรกๆที่เริ่มฟ้ารู้สึกว่าฟ้าแบบล้มลุกคลุกคลานกับมันมากๆเลยอะส่งของให้ให้คนลองแบบเยอะมากไลฟ์แรกๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนดูเรา
ไลฟ์ครั้งแรกคนดูกี่คน
น้อยที่สุดคือสองคน
น้อยที่สุดคือสองคน
น้อยที่สุดคือสองคน ปีแรกยอดขายห้าสิบล้านค่ะปีที่
โอ้เปิดมาปีแรกห้าสิบล้านเลย
ใช่ค่ะปีที่สองยอดขายร้อยสิบร้อยสิบล้านค่ะ
ปีที่สามเจอโควิดเข้ามาเดือนแรกยอดขายเป็นยังไง
ค่ะ โอ้จำไม่ได้แต่มันมีแบบที่แบบเป็นน่าจะเป็นศูนย์หรือเปล่านะค่ะ
คือถ้าไม่ศูนย์ก็เกือบศูนย์อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ศูนย์ก็เกือบศูนย์แล้วตอนนั้นเรามีอีกแบบเป็นสิบชีวิตที่ที่ต้องดูแลค่ะ
สวัสดีครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะเคยเห็นภาพนะครับของธุรกิจครีมธุรกิจเครื่องสำอางธุรกิจน้ำหอมที่เราเห็นความสำเร็จกันมากมายในโลกออนไลน์ในชีวิตความเป็นจริงแล้วเขาจะต้องเผชิญอะไรบ้างมันง่ายอย่างที่เราเห็นอย่างนั้นจริงไหมที่เราเห็นกันมาเป็นร้อยๆโพสต์เป็นพันๆโพสต์เนี่ยชีวิตอย่างนั้นมันมีจริงไหมผมเชื่อว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ง่ายแน่นอนแต่ในวันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้จากฟ้านะครับคนที่มีความฝันอยากจะนำพาแบรนด์น้ำหอมไทยให้ก้าวไกลระดับโลกในชื่อแบรนด์ JOURNAL นั่นเองถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับไปครับ
โปรปลั๊กอินศูนย์รวมอุปกรณ์เสียงและคอนเทนต์ครบวงจร ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพ เรามีทุกสิ่งที่คุณตามหา สนใจสั่งซื้อหรือเยี่ยมชมสินค้าผ่านเว็บไซต์ โปรปลั๊กอิน ดอท คอม วันนี้ทุกเสียงทุกคอนเทนต์เริ่มต้นที่นี่
สวัสดีครับฟ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ขอเริ่มต้นกันด้วยชีวิตในวัยเด็กของฟ้าก่อนเลยว่าชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างฐานะที่บ้านเป็นยังไง
ค่ะ สำหรับชีวิตในวัยเด็กนะคะฐานะที่บ้านก็ค่อนค่อนข้างโอเคค่ะคุณพ่อทำธุรกิจเหล็กแล้วก็อสังหาค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆคือฟ้าจะเป็นคนเรียนไม่เก่งไม่เก่งเลยแบบแทบจะแย่งกันเป็นที่โหล่กับเพื่อนอีกคนนึงในห้องก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีความกลุ้มใจประมาณนึงค่ะช่วงเด็กๆแต่ว่าพอแบบพอเริ่มเริ่มโตมากขึ้นแบบสักประมาณมัธยมอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนจะเริ่มรู้แนวตัวเองว่าเป็นคนแบบชอบกิจกรรมสมมติโรงเรียนมีละครเวทีมีร้องเพลงมีอะไรเงี้ยคือจะชอบมากค่ะก็เลยแบบมหาลัยก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะเรียนแนวประมาณแบบนิเทศวารสารก็เลยไปเรียนต่อที่วารสารธรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็ได้ทำพวกแบบสื่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบเป็นทางของตัวเองเป็นสิ่งที่ที่ชอบ
ผลการเรียนช่วงมหาลัยเป็นไงบ้าง
ช่วงมหาลัยดีค่ะมันจะมีแบบเทอมที่ตั้งใจมากๆคือแบบขยันก็แบบ สามจุดเก้า แต่แบบบางเทอมคือมีแฟนก็จะเหลือ
อ่าก็ยังสามอยู่
สามอะไร แล้วก็ใช่ก็ยังก็ยังก็ยังประมาณสามอยู่ค่ะก็จบมาก็สามกว่า
โอเค
ก็คือเริ่มต้นขึ้นจากจากตอนช่วงที่ฟ้าอยู่อเมริกาค่ะกับแฟนก็คือแบบเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะแล้วแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะชอบมาพูดว่าแบบเฮ้ยของประเทศเขาอ่ะมีอะไรดีของประเทศนี้มีอะไรดีอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออแบบเหมือนของไทยอ่ะก็จะมีอาหารที่แบบเป็นที่รู้จักของคนทุกชาติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเฮ้ยเราแบบก็คิดว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะมันมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่แบบเป็นแบรนด์ไทยแล้วเราแบบภูมิใจกับมันมากๆที่จะนำเสนอก็คงดีเนาะคิดว่าอยากจะแบบวันหนึ่งอ่ะเป็นแบรนด์แบรนด์นั้นที่แบบเหมือนเราพาชื่อเสียงของคนไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกเนี่ยค่ะ
แล้วกลายมาเป็นน้ำหอมได้ยังไง
ค่ะก็มีแบบสามีฟ้าค่ะนะตอนนั้นที่เหมือนกับเขาเรียนจบมาแล้วก็เหมือนเพิ่งจะมาเริ่มทำแนวออกแบบอะไรเงี้ยก็เลยมีแบบไปเจอกับพี่คนนึงพี่หุ้นส่วนณปัจจุบันเนี่ยนะคะที่เขาเป็นคนปรุงน้ำหอมแล้วก็เหมือนแบบพอได้มาลองรู้จักกันแล้วก็แบบชอบในในน้ำหอมที่พี่เขาทำชอบในสินค้าตัวนี้แล้วก็เหมือนแบบส่วนผสมหลายๆอย่างที่อยู่ในน้ำหอมมันก็มีความเป็นไทยค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราแบบน่าจะเอาอันเนี้ยออกมาแบบมาขายแล้วแบบตีเป็นโจทย์ไทยๆแบบทำด้วยคนไทยด้วยวัตถุดิบไทยๆได้เงี้ยค่ะก็เลยออกมาเป็น JOURNAL
ชีวิตที่เราวางแผนไว้เนอะในการธุรกิจเราก็คงทำแผนไว้คร่าวๆแล้วเมื่อเริ่มทำจริงแผนที่วางไว้กับชีวิตจริงเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ไม่เหมือนกันเลยเราเราแค่คิดอะว่าแบบวันหนึ่งอะภาพของเราคือเป็นแบรนด์ประมาณนี้ที่แบบอยู่ใน global แต่ว่าคือมองไม่ออกว่าแบบระหว่างทางมันจะต้องเป็นคือคือคือไม่ไม่แน่ใจซะทีเดียวว่าระหว่างทางมันจะต้องเจออะไรบ้างมันก็เหมือนแบบลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆอะค่ะช่วงแรกที่เริ่มก็คือไม่รู้คิดอะไรคือคิดว่าไปเลยออกงานแฟร์ต่างชาติตอนนั้นก็ไปที่ฮ่องกงค่ะมันก็มีคนสนใจเยอะแล้วก็มีคนแบบติดต่อเยอะแต่นะตอนนั้นเรายังไม่มีร้านเลยอะคือยังไม่มีร้านเลยแล้วก็เหมือนแบบไปออกทำไม <laughs> คนที่เหมือนเข้ามาคุยด้วยเขาก็เป็นแนวเหมือนอยากจะซื้อของเราไปขายส่งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นแบบว่าสร้างแบรนด์ของเราให้เป็นที่รู้จักหรือแบบเป็นร้านอะไรแนวที่เราอยากจะให้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าโอเคจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ทางวิธีการเริ่มที่ถูกต้องเราควรจะต้องมาเริ่มทำในไทยให้มันแบบมีชื่อเสียงประมาณนึงก่อนก่อนที่จะไปต่างชาติเนี่ยค่ะเพราะตอนนั้นร้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วเหมือนแบบอำนาจการต่อรองอะไรก็ไม่มีเลยสักอย่างนึงคือเป็นการเริ่มแบบงงๆอะค่ะก็คือรู้สึกว่าเป็นคือเป็นเป็นประสบการณ์ที่แบบทำไปเพื่ออะไรก็เฟลเฟลเล็กๆแต่ว่าก็ถือว่าดีที่มันทำให้เราได้รู้ว่าโอเคงั้นถ้างั้นเรายังไม่ไปโฟกัสต่างประเทศนะเราทำในไทยให้ดีก่อนค่ะ
อ่า ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะตั้งหลักและยอดขายก็เริ่ม take off
ค่ะคือ JOURNAL เหมือนกับว่าโชคดีที่ว่ามันมีคนเขาเอาไปใช้แล้วแบบบอกต่อแล้วมันเหมือนกับว่ามันก็คือเริ่มจะ pick pick up มาได้แบบค่อนข้างเร็วในช่วงแรกๆอย่างปีปีแรกเราก็ขายแบบยอดขายโอเคปีที่สองก็ยอดขายโอเคแต่ว่ามันจะมีช่วงแบบปีที่สามที่มันเข้าโควิดพอดีมันก็เลยแบบร่วงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
สองปีแรกยอดขายเป็นไง
ปีแรกยอดขายห้าสิบล้านค่ะปีที่
โอ้เปิดมาปีแรกห้าสิบล้านเลย
ใช่ค่ะปีที่สองยอดขายร้อยสิบร้อยสิบล้านค่ะ
ร้อยสิบล้านเลยโอ้ก็ถือว่า
ค่ะร้อยสิบล้าน
มาได้เร็วมากเลยนะ
ค่ะ ทุกอย่างมันพังหมดเลยอะคือร้านเปิดไม่ได้แบบตอนนั้นอะคือยังไม่มีช่องทางออนไลน์ขายมีแต่ออฟไลน์อย่างเดียวคือมันก็ต้องเหมือนมางมใหม่หมดเลยอะว่าแบบออนไลน์คืออะไร
ปีที่สามเจอโควิดเข้ามาเดือนแรกยอดขายเป็นยังไง
ค่ะ โอ้จำไม่ได้แต่มันมีแบบที่แบบเป็น น่าจะเป็นศูนย์หรือเปล่านะ
คือถ้าไม่ศูนย์ก็เกือบศูนย์อย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ถ้าไม่ศูนย์ก็เกือบศูนย์แล้วตอนนั้นเรามีอีกแบบเป็นสิบชีวิตที่ที่ต้องดูแลค่ะมันก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเป็นแบบเป็นภาระอันหนักหน่วงมากๆเลย
ตอนนั้นเครียดขนาดไหน
เครียดมากจนรู้สึกว่าร่างกายคือรวนพังไปหมดเลยแล้วช่วงนั้นฟ้าเพิ่งคลอดลูกด้วยอ่ะ
อ๋อเพิ่งคลอดลูกด้วย
ใช่เพิ่งคลอดลูกด้วยคือแบบพังหนักมากแล้วก็เครียดมากๆค่ะ
เครียดจากอะไรบ้างยอดขายหายละหนึ่ง
เครียดยอดขายหายหนึ่งเครียดว่าเราจะต้องดูแลพนักงานยังไงเราจะต้องทำยังไงกับ
อืม
work from home เลี้ยงลูกอีกกับแบบโรคที่กลัวว่าจะต้องติดอีกแล้วก็เหมือนฐานลูกค้านะตอนนั้นนะคะก่อนโควิดอ่ะเราจะมีเป็นลูกค้าชาวต่างชาติเกือบหมดเลย
ต่างชาติเกือบหมด
ใช่แทบจะแบบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติหมดเลยแล้วคือคนไทยมันมีอยู่แค่นิดเดียวแล้วคือแบบจากที่ฟ้าไปขายหน้าร้านมาแล้วแบบได้สัมผัสกับลูกค้าคนไทยฟ้ารู้สึกว่าลูกค้าคนไทยก็เหมือนยังไม่ค่อยเปิดใจกับน้ำหอมไทยแล้วณตอนนั้นเมื่อแบบเจ็ดปีที่แล้วอะคือยังไม่มีแบรนด์น้ำหอมไทยที่ขายราคาแบบขวดละ สองพัน เงี้ยเพราะว่าแทบจะเป็นแบรนด์แรกๆที่แบบขายน้ำหอมราคาแบบขวดละ สองพัน เงี้ยค่ะคือลูกค้าก็จะรู้สึกว่าทำไมแพงจังเลยทำไมแบบเหมือนทำหน้าเหมือนมีทำสีหน้าแบบฮะ โหเท่านี้เลยเหรอโหแพงจังอย่างเงี้ยกับมีแบบอุ้ยเท่านี้เลยเหรอทำไมกล้าเนาะกล้าขายแบบ
พูดต่อหน้าเลยเหรอ
ที่ขายใช่พูดต่อหน้าเลยค่ะตอนที่ขายหน้าร้านเงี้ย
โอ้โหเลย แล้วตอนนู้นจากที่ลูกค้าส่วนใหญ่เลยเป็นลูกค้าต่างชาติก็ต้องมาเริ่มต้องทำตลาดกับลูกค้าในไทย
ค่ะ ใช่
ทำยังไงถึงจะทำให้มันมียอดขายกลับมาได้ในช่วงเวลาที่ยอดขายลงไปเหลือศูนย์
ค่ะ ค่ะคือตอนนั้นน่ะเหมือนพอเราคิดแล้วว่าแบบน้ำหอมมันอาจจะทำให้คนคนไทยเปิดใจยากนิดนึงเราก็เลยลองคิดว่าแล้วถ้ามันไม่ใช่น้ำหอมล่ะถ้าเป็นสินค้าอย่างอื่นแบบทำความชุ่มชื้นให้ผิวได้ไหมลองคิดดูก็เป็นแบบ body ออกมาเป็น body oil ค่ะที่มันไม่ได้เน้นเรื่องของกลิ่นหอมแต่เน้นเรื่องการให้ความชุ่มชื้นของผิวแต่ว่าเวลาที่ลูกค้าซื้อ body oil ไปเราก็จะบอกว่าคุณทำให้ผิวคุณชุ่มชื้นแล้วแบบลองฉีดน้ำหอมไปก็จะทำให้น้ำหอมติดนานขึ้นได้นะ
อ๋อ
เหมือนแล้วมันกลิ่นที่เป็นกลิ่น body oil มันก็เป็นกลิ่นเดียวกันกับน้ำหอมอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็พ่วงขายต่อได้ว่าเอ้ยน้ำหอมกลิ่นนี้เราก็มีเหมือนกันนะแล้วก็เหมือนกับหลายคนที่บอกว่าเขาอะเคยกลับมา feedback ให้เราทีหลังว่าเขาเคยใช้ counter brand แบรนด์นี้แบรนด์นี้มาก่อนอย่างเงี้ยแต่พอแบบลองมาเปิดใจใช้กับแบรนด์เราแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขาชอบในคุณภาพก็เลยแบบซื้อต่อเนื่องมาอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เริ่ม
อืม
take off ขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ช่วงโควิดนั้นนะคือมันก็เลยทำให้คิดนะว่าหรือว่าเราแบบเสี่ยงเกินไปไหมที่เราเอาทุกอย่างมา all in อยู่แค่ที่เดียวกับแบบธุรกิจนี้เราควรที่จะต้องทำธุรกิจอื่นๆเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วยหรือเปล่าทางแบบสามีฟ้าค่ะก็มีไปทำหุ้นทำร้านอาหารกับเพื่อนก็เจ๊งฟ้าก็มีมาทำลานสเก็ตก็เจ๊ง มีทำเบเกอรี่ที่ที่เหมือนกับว่าในลานสเก็ตอะค่ะมันจะมีเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆอยู่ข้างในแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องทำพื้นใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็เลยใช้คาเฟ่นั้นมาลงพวกแบบเครื่องทำเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะไปขายตามตลาดนัดก็แบบไปยืนขายเองแบบช่วงสเก็ตนี้ก็คือคือคิดว่ามันน่าจะอยู่นานนะเพราะว่าตอนนั้นมันก็เหมือนเข้าไปอยู่ในโอลิมปิกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบตั้งใจเยอะกับลานสเก็ตเนี้ย
อืม เซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม
อะเซิร์ฟสเก็ตอันนี้ก็คือร่องรอยความ fail
อืม ภาพฉากด้านหลังนี่แหละ
ตรงนี้คือเคยเป็นลานสเก็ตมาก่อนตอนเปิดมามันก็ดีมากเลยค่ะไปดูหมอดูด้วยค่ะหมอดูบอกดีมากแบบยังไงก็ปังแน่นอนคือก่อนโควิดนี้ไม่เคยไม่เคยมีหาหมอดูเลยนะคะ
อืม
จนกระทั่งโควิดมามันเหมือนมันแบบไม่มีที่พึ่งทางใจอะ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคหรือว่าเราควรจะต้องไปลองดูหมอดูบ้างหมอดูก็แบบมันดีมากฉันเห็นว่ามันแบบจะปังมากคนจะเยอะ แล้วคนมันก็เยอะจริงค่ะประมาณสองเดือน
สองเดือนหลังจากนั้นเป็นยังไง
ประมาณสองเดือน ก็พอคลายล็อกดาวน์ปุ๊บคนก็หายเลยคือเหมือน
อย่างนี้ถ้าเกิดถอดรหัสว่าความล้มเหลวจากการทำลานเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะถอดออกมาสาเหตุของมันคืออะไร
สาเหตุของมันฟ้าคิดว่าตอนนั้นเป็นเพราะว่าคนไปที่ไหนไม่ได้คือที่ช่วงที่มันช่วงที่มันได้นะคะกระแสมันมาคนมันไปที่ไหนไม่ได้คนมันก็เหมือนแบบ โอเคเล่นสเก็ตอยู่กับบ้านหรือแบบอยู่แค่ได้ในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบมันคลายล็อกดาวน์ปุ๊บอะคือคนเขาก็กลับไปวิถีเดิมของชีวิตเขาที่แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยคือเขาก็กลับไปใช้ชีวิตเดิมมันก็เลยหายไปเลยแต่เบเกอรี่เนี่ยนะคะความ fail มันก็คือมาพร้อมๆกันกับเซิร์ฟสเก็ตนะคะมันก็ขายพอได้อยู่นะคะคือทำที่นี่แล้วก็แบบไปที่ตลาดอะไรเงี้ยมันมันก็ขายพอได้แต่ว่าณตอนนั้นที่ฟ้ามีมีงบจำกัดในการจ้างคนมันทำให้เหมือนกับฟ้ามีคนแค่คนอีกคนช่วยอีกแค่คนเดียวแล้วคือคนเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาบางทีเขาไม่สบายเขาอยากจะลากระทันหันแล้วแบบแต่ว่าของมันต้องมีขายอ่ะมันก็คือเหมือนต้องไปทำต้องไปแบบอยู่ตรงนั้นต้องไปทำด้วยต้องแบบเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วจนวันหนึ่งที่แบบโอเคเราเหมือนลานสเก็ตมันก็ไม่ work แล้วแล้วแบบ JOURNAL มันเพิ่งจะเริ่มพอกลับมาได้เราก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเรากลับมาโฟกัสในในอะไรที่เราคิดว่ามันมันน่าจะไปได้ดีมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ตัว Journal หลังจากเจอสถานการณ์โควิดเข้ามายอดขาย Journal ก็ดิ่งลงไปเป็นศูนย์
ค่ะ
ก็ลองพยายามกระจายความเสี่ยงไปลองทำธุรกิจหลายๆอย่างก็
ใช่ค่ะ
อาจจะ work อยู่แป๊บนึงแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปต่อไม่ได้เลยกลับมาโฟกัสที่
ค่ะ ใช่
Journal
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดถามว่าโควิดที่เข้ามาเนี่ยได้สอนบทเรียนอะไรให้กับฟ้าบ้าง
ฟ้าว่าเยอะมากเลยอ่ะคือมันทำให้ฟ้าเข้มแข็งขึ้นเยอะมากๆเลยในการที่เหมือนเจออุปสรรคแบบมาตลอดช่วงเวลาทั้งอุปสรรคเรื่องยอดขายอุปสรรคเรื่องการบริหารงานเรื่องของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าโอเคเราควรจะต้องมีความคิดประมาณไหนอ่ะที่ทำให้เราไปต่อได้ที่ให้มันไม่มากระทบจิตใจของตัวเราเองมากขนาดนั้นคืออย่างแบบช่วงที่ผ่านมาฟ้ารู้สึกเลยว่าความคิด บวกมันสำคัญมากๆอะทุกๆวันฟ้าพยายามจะถามตัวเองฟ้าพยายามจะถามลูกตัวเองว่าวันนี้อะไรบ้างที่ทำให้เรามีความสุขมันต้องมีแน่ๆความสุขหรือเรื่องอะไรดีสักเรื่องนึงในสิ่งเรื่องสิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้นแต่เราต้องหามันตรงนั้นให้เจอเพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นแบบกำลังใจหรือแบบมันจะได้ไม่มากระทบกระเทือนจิตใจเรามากคือถ้าเรายิ่งคิดแล้วมันดาวคิดแล้วมันเครียดมันดาวมันก็จะดิ่งทำให้เราแบบดำดิ่งลงไปเรื่อยๆจนแบบบางทีอาจจะหาทางขึ้นไม่ได้เงี้ยค่ะ ออนไลน์ไม่ง่ายเลยในวันที่แรกๆที่เริ่มฟ้ารู้สึกว่าฟ้าแบบล้มลุกคลุกคลานกับมันมากๆเลยอ่ะแบบการที่จะต้องทำเป็นแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักคือแบบส่งของให้ให้คนลองแบบเยอะมากแล้วก็เรื่องระบบการจัดการการส่งของอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็ท้าทายมากอยู่ค่ะไลฟ์คือไลฟ์แรกๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนดูเรา
ไลฟ์ครั้งแรกคนดูกี่คน
น้อยที่สุดคือสองคน
น้อยที่สุดคือสองคน
น้อยที่สุดคือสองคนมากที่สุดคือสี่ร้อยคนเนี่ย
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดให้คนที่เขากำลังดูอยู่และอยากที่จะทำธุรกิจออนไลน์เนอะเพราะตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์อยู่แต่ทำยังไงเข้ามาเสร็จภาพที่ดูจากภายนอกมันดูสวยหรูมันดูมีคนสำเร็จเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดคนที่เขาจะมาเริ่มทำเขาควรจะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม คือฟ้าคิดว่าเดี๋ยวนี้คือการที่เข้าถึงข้อมูลแบบความรู้อ่ะมันมีค่อนข้างแพร่หลายคือเราสามารถเรียนรู้ได้จากช่องทางการออนไลน์ใน YouTube อะไรอย่างงี้กันเองว่ามันพอจะเริ่มยังไงได้บ้างแล้วเราก็แค่เริ่มอ่ะคือสำหรับฟ้านะอันนี้อันนี้คือสำหรับประสบการณ์ตัวฟ้าเองนะคือฟ้าไม่ได้คิดเยอะมากๆไม่ได้แบบวางแผน
คือก็คือทำไปลองไป
เรียบร้อย ใช่คือไม่ได้มันไม่ได้มีแผนที่ชัดเจนขนาดนั้นตอนที่เริ่มมันไม่มันไม่ใช่มันไม่มีสูตรสำเร็จเพราะว่าฟ้าเจอหลายๆคนแบบเพื่อนหลายๆคนที่ที่เหมือนกับเขามีความรู้ความสามารถมากๆแล้วแบบมันวางแผนทุกอย่างมาอย่างดีมากมัน
มันไม่มีสูตรสำเร็จแล้ว
perfect มากแต่ว่ามัน perfect เกินไปจนเขาไม่กล้าเริ่มเพราะว่าไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามัน perfect แล้วหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็เลยเหมือนทำให้ทำให้ไม่ได้เริ่มอ่ะเราคิดว่าเริ่มประมาณนี้ไหมเราเริ่มทำไปก่อนแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นยังไงเราก็คือปรับเปลี่ยนระหว่างทางคือฟ้าคิดว่าความสำคัญที่สุดอะมันไม่ใช่ว่าความแผนเราอะมัน perfect ขนาดไหนแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาระหว่างทางได้ดีขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆผู้บริโภคเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วบางทีเราเหมือนเราคิดว่าเราอาจทำไปแบบนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วลูกค้าอาจจะชอบอีกแบบนึงทำให้เราต้องเราก็ปรับเปลี่ยนแผนให้มาเป็นแบบนี้ที่ลูกค้าชอบ อยากจะบอกความเฟลว่า ขอบคุณที่มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทำให้ strong ขึ้นมากๆในทุกความ fail นี้เลยอะ แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าจะมาอีกก็มาเลยคือฟ้าเชื่อว่าถ้าเราทำแล้วไม่เจอจุดที่มัน fail อะแปลว่าเรายังทำไม่เยอะพอหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วคือคุณจะรู้ได้ยังไงคือเหมือนบางทีมันก็ยังหาตัวตนไม่เจอว่าเราจะต้องไปอยู่ที่ตรงไหนอะแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นอะมันก็ต้องเจอสิ่งที่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่มาเรื่อยๆถ้าเกิดสมมติว่าไม่เจอเลยแปลว่าเราทำมันไม่เยอะพอ
ความสุขของฟ้าในวันนี้คืออะไรครับ
ตอนนี้ฟ้ารู้สึกว่าฟ้าแทบจะมีความสุขกับทุกอย่าง คือมีความสุขมากที่สุดแน่นอนก็คือครอบครัวลูกเนี่ยค่ะ ความสุขที่สองคือบริษัท คือการที่แบบได้เข้ามาทำงาน ได้มีเพื่อนร่วมงานน่ารักน่ารัก คือฟ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆ คือฟ้าไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนที่เก่ง แต่ว่าโชคดีมากที่ได้มีแบบเพื่อนร่วมงานที่ดี มีทีมงานที่น่ารักที่มีความรู้ที่เขาแบบรักเรา แล้วเขาก็รักบริษัทของเรา แล้วเขาก็พร้อมที่จะพาแบบบริษัทเรามุ่งไปในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
มีวิธีการยังไงในการที่เนี่ยทำดึงดูดให้มีคนที่นิสัยน่ารักน่ารักคนที่เขารักในบริษัทรักในตัวเราให้เข้ามาอยู่รอบๆเรามีวิธีการยังไง
มีวิธีการยังไงใช่ไหมคะ คือสิ่งที่ฟ้าคิดว่าสิ่งที่ฟ้าพยายามจะทำก็คือพยายามจะทำให้ทุกคนมีความสุข ในที่ทำงาน ด้วยความที่แบบพยายามแผ่ความสุขของตัวเองไปให้คนอื่น แล้วก็เหมือนคือพยายามคุยแบบด้วยแบบคุยกันน่ารักน่ารักคุยกันดีๆ คือถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องงานบางทีแบบมันก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปแต่เรามีวิธีไหนที่เราพยายามคุยแล้วให้มันโอเคอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สร้างที่ทำงานให้มันให้มันมีความสุขอ่ะ คืออย่างทุกวันนี้ค่ะที่ JOURNAL ก็จะมีของแจกทุกอาทิตย์ มีเกมเล่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟ้าเชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ตัวฟ้าเองอ่ะก็ชอบที่จะแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วฟ้าก็คิดว่าคือมันสำคัญมากๆสำหรับแบบพนักงานในองค์กรเหมือนกันที่เขาควรจะต้องได้รับความรู้อะไรใหม่ๆ ก็เลยแบบช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ เราก็มีการจัดจัดอบรมค่อนข้างเยอะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นอบรมเรื่องวิชางานที่เขาทำเรื่อง เอ ไอ ที่แบบคือคุณไม่ต้องเป็นคนทำงานออฟฟิศก็ได้ เป็นคนในโรงงานก็ได้ คือเป็นใครเลยก็ได้ คือสามารถมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้หมดเลย เพราะว่าคือถึงคุณเอาไปใช้ในชีวิตของคุณแล้วแบบในชีวิตประจำวัน แล้วมันทำให้คุณแบบมีชีวิตประจำวันที่ดีขึ้น อันนั้นคือก็ถือเป็นก็ถือว่าเป็นความสุขของฟ้าแล้ว หรือแบบถ้าจะให้มีเรียน TikTok ก็คือไม่ต้องเป็นคนที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับ TikTok ก็ได้ คือเป็นใครเลยก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนแบบควรจะได้รับโอกาสในในการเข้าถึงความรู้ที่มันจำเป็นต่อยุคนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก้าวต่อไปของฟ้าคืออะไร
ก้าวต่อไปเหรอคะ อันนี้คือเป็นความฝันว่าแบบสักวันหนึ่งคือจะต้องมีช็อป JOURNAL อยู่ที่นิวยอร์ก นิวยอร์กมันเป็นมันเป็นเมืองที่หลากหลายอ่ะ มีคนหลากหลายชาติจากหลากหลายทุกทุกที่บนทั่วโลกเนี้ย แล้วคือที่นั่นเนี่ยมันก็เป็นทำให้เป็นที่ที่ทำให้ฟ้ารู้จักกับแบบเพื่อนๆจากหลากหลายชาติ แล้วก็ที่เป็นที่อวดกันว่าแบบของชาติใครดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะไปที่นั่นสักวันหนึ่ง แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นก็อาจจะแบบในไทยต้องแข็งแรงก่อน ในไทยต้องต้องเป็นที่รู้จักกันมากกว่านี้ แล้วก็อาจจะแบบใน Southeast Asia ไหม แล้วค่อยไปในเอเชีย แล้วค่อยไปทางนู้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความฝัน เป็นความฝันที่ที่อยากจะไปให้ถึงสักวันหนึ่งค่ะ
ได้ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ดูไปเสร็จแล้วเพื่อนๆตกลงคิดว่ามันง่ายไหมครับในการทำธุรกิจแบบนี้ให้สำเร็จขึ้นมาผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับและแน่นอนจากที่ฟ้าได้ทำธุรกิจนี้ขึ้นมาเป็นธุรกิจแรกๆของเธอเนี่ยยอดขายบริษัทของเธอก็เติบโตอย่างรวดเร็วครับแต่จนกระทั่งเจอสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้อย่างสถานการณ์โควิดทำให้ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปหมดเลยเปลี่ยนไปแล้วก็เหมือนน้ำเปลี่ยนทิศลมเปลี่ยนทิศนั่นเองก็ทำให้ฟ้าและทีมงานเนี่ยจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจเปลี่ยนวิธีการเจาะกลุ่มเป้าหมายใหม่หมดมันเน้นโฟกัสลูกค้าคนไทยเพื่อที่จะประคองให้ธุรกิจสามารถที่จะนำพาและเอาตัวรอดให้ได้ในสถานการณ์นั้นนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราจะต้องเน้นปรับตัวนะครับปรับวิธีการการทำการตลาดปรับวิธีการสื่อสารอะไรใหม่หมดเลยนะฮะแล้วเธอก็ทำแม้กระทั่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้าที่เป็นคนไทยนั่นเองและสิ่งที่ฟ้าได้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือฟ้าได้ทดลองทำธุรกิจใหม่ๆในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับถึงแม้ว่าธุรกิจใหม่ๆอาจจะดีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นมันก็ไม่ดีเพราะว่ากระแสมันมาเร็วไปเร็วแต่เมื่อเธอสุดท้ายเธอได้ลองทำเสร็จแล้วมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ใช่สำหรับเธอเพราะเธอมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วนั่นก็คือ JOURNAL ที่เมื่อมันเริ่มกลับมาเธอก็เลยมาโฟกัสธุรกิจ JOURNAL ของเธออย่างเต็มที่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเธอได้ลองทำครับเพื่อนๆล่ะครับมีความฝันมีไอเดียอะไรที่อยากจะทำธุรกิจอยากทำงานต่างๆอยู่ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆมีความฝันในสิ่งนั้นแล้วอย่าแค่ฝันนะครับลงมือทำด้วยเพราะสุดท้ายเมื่อเราลงมือทำเสร็จเราก็จะได้เรียนรู้จริงๆว่าสิ่งที่เราคิดกับความเป็นจริงมันเหมือนกันไหมและที่สำคัญที่สุดเราจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างแน่นอนครับอีกวิธีการหนึ่งที่ผมเห็นฟ้าทำนะครับแน่นอนว่าการทำธุรกิจเนี่ยเมื่อคุณทำอาจจะอายุไม่ได้เยอะมากสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญก็คือจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารคนจะอายุมากอายุน้อยทุกคนจะต้องเผชิญสิ่งนี้เหมือนกันเราจะบริหารคนได้ดีเราต้องกลับมาบริหารตัวเองให้ได้ดีก่อนจะต้องบริหารอารมณ์บริหารความรู้สึกตัวเองให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมก่อนวิธีการที่ฟ้าทำก็คือจะเน้นมองในเรื่องของเรื่องราวต่างๆเนี่ยในแง่บวกเสมอแม้จะมีปัญหามีวิกฤตเกิดขึ้นก็ตามฟ้าก็พยายามมองหาข้อดีของปัญหาและวิกฤตเหล่านั้นทำให้เธอสามารถที่จะก้าวข้ามมันแล้วก็ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองจากปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นขึ้นมาได้นะฮะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ฟ้าและทีมงานของเธอเนี่ยสามารถที่จะสร้างธุรกิจแบรนด์น้ำหอมไทยจนในปัจจุบันก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับเพื่อนๆล่ะครับในปีนี้ได้เผชิญความเฟลอะไรกันบ้างเมื่อเผชิญความเฟลแล้วอย่าตีอกชกตัวหรือไปนั่งท้อใจอยู่นะครับมองหาข้อดีของมันเลยว่าความเฟลที่เราเผชิญอยู่เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากมันและมันจะนำพาเราไปสู่อะไรได้บ้างถ้าเกิดเรามองเห็นอย่างนี้ความเฟลอะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ยมันไม่คณามือเพื่อนๆหรอกครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับผมและทีมงานโคตรเฟลขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการฝ่าฟันความเฟลในปีนี้นะครับสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ